กล่าวกันว่ากัปปะนั้นจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ความเชื่อ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวกัปปะนี่จะเป็นส่วนผสมของสัตว์น้ำหลายๆชนิด featuring กัน โดยว่ากันว่ากัปปะจะมีความสูงเพียงราวๆ 3-4 ฟุตเท่านั้นเอง และมันก็จะมีผิวเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาล กระด่างกระดำ มีเมือกลื่นๆเหมือนสัตว์จำพวกครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือไม่ก็มีขนดกทั่วตัว หรือบ้างก็ว่ามันมีแม้กระทั่งเกล็ดเหมือนกับพวกปลาไปโน่น และที่หลังของมันนะก็จะมีกระดองเหมือนกับเต่าด้วย เอาเข้าไปครับ เอาเข้าไป นิ้วของกัปปะนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับกบ คือมีพังผืดเชื่อมติดกันเพื่อใช้ในการว่ายน้ำ ใบหน้าและปากของมันนั้นก็จะแหลมๆยาวๆ มีจะงอยปากงุ้มที่แข็งแรงและคมกริบเอามากๆเลยล่ะครับท่านผู้ชม ส่วนบริเวณกลางศีรษะนั้นจะเป็นราบเหมือนจาน ไม่มีเส้นขน แขนขายาวและสามารถยืดหยุ่นได้อีกด้วย มันเป็นปีศาจที่ชอบอาศัยอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงต่างๆ ส่วนอาหารที่มันโปรดปรานมากที่สุดก็คือแตงกวานั่นเอง และมันก็ยังชื่นชอบการเล่นซูโม่อีกด้วยนะ เพราะว่ามันเนี่ยมีพละกำลังมากนั่นเอง นอกจากนี้แล้วกัปปะก็ยังมีลักษณะพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือมันจะมีจานอยู่บนหัวครับ ซึ่งจานนี้จะมีไว้สำหรับเก็บน้ำวิเศษเอาไว้ ซึ่งเจ้าน้ำนี่แหละที่ทำให้มันมีพลังวิเศษทำให้มีพละกำลังมาก แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามันสูญเสียน้ำนี้ไป มันก็จะอ่อนกำลังลงตามไปด้วย จนถึงขนาดที่ว่าขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไม่ได้กันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าไอ้เจ้าตัวกัปปะเนี่ยมันจะมีรูปร่างพอๆกับเด็ก แต่มันก็เป็นผีที่เอาชนะได้ยากยิ่งนัก เมื่อกัปปะมาได้ขึ้นมาจากน้ำแล้ว มันก็จะหมดฤทธิ์พิษสงลง มันจึงแก้ปัญหาโดยการใส่น้ำไว้ในจานที่อยู่บนหัวมันนั่นแหละ ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกัปปะ ก็ให้เราเนี่ยทำการก้มหัวคารวะมัน และเมื่อมันคารวะตอบน้ำในจานบนหัวของมันก็จะหกออกหมดทำให้มันหมดฤทธิ์ไปเอง หรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งโดยให้เขียนชื่อของตัวเองลงไปในแตงกวาและก็เฟี้ยงทิ้งลงแม่น้ำลำคลองไป เมื่อเจ้ากัปปะมาเจอกับแตงกวานี้เข้ามันก็จะทำการสวามปามเข้าไปอย่างอร็ดอร่อย ทีนี้เมื่อวันดีคืนดีมาถึง บังเอิญเราได้จะเอกับมันเข้า เจ้ากัปปะมันก็จะไม่ทำอันตรายอะไรเรา ไม่รู้ว่าเชื่อได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับวิธีนี้ แต่ตามคำบอกเล่าเขาก็เชื่อกันว่าไอ้เจ้าปีศาจกัปปะเนี่ยมันจะมีความมั่นใจในพละกำลังของตัวมันเองสูงออกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม โดยที่มันเนี่ยก็มักที่จะมาท้าแข่งซูโม่กับมนุษย์เราเสมอๆเลยล่ะครับ บ้างก็มีความเชื่อกันว่าตัวกัปปะมีนิสัยขี้เล่นและชอบสอดรู้สอดเห็นเฮ้ยไม่ใช่ละ อยากรู้อยากเห็นเป็นที่สุด ซึ่งบางครั้งมันก็สามารถเป็นอันตรายต่อมนุษย์เราได้ ก็แน่ละเนาะ ก็มันเป็นผีนี่นา ซึ่งมันก็เหมือนผีอื่นๆนั่นแหละที่จะต้องทำการหลอกคนไง ไม่งั้นก็เสียชื่อผีหมดสิเนาะ ดังนั้นจึงมีเรื่องเล่าอยู่เสมอๆว่ากัปปะจะมาหลอกล่อให้คนลงไปเล่นน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเด็กๆ จากนั้นมันก็จะทำการลากลงไปกินในน้ำตามระเบียบล่ะครับ แต่ถ้าหากว่ามีชาวประมงจับตัวมันได้ มันก็จะผายลมออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง ซึ่งไอ้ลมตดของมันเนี่ยก็จะเหม็นมากถึงมากที่สุด เกินที่จะบรรยายเลยทีเดียวล่ะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้แล้วเจ้าผีกัปปะยังมีวีรกรรมอำพรางอย่างหนึ่งที่มันชอบทำนั่นก็คือ มันมักที่จะมาแอบแฝงอยู่แถวๆห้องน้ำห้องส้วมอะไรเงี้ยนะ พอคนที่เข้าห้องน้ำเผลอปุ๊บมันก็จะใช้นิ้วของมันเนี่ยสวนทวารของบุคคลผู้นั้นฉุบเข้าให้ทันทีเลย โคตรจะพิเรนเลยวะว่าไหมครับ อันที่จริงแล้วข้อมูลเกี่ยวกับไอ้เจ้าผีปีศาจตัวกัปปะเนี่ยยังมีอีกมากมายหลายประการเลยครับ แต่แอดเนี่ยขอสรุปจบเลยดีกว่า เพราะว่าเขียนสคริปต์จนมือหงิกแล้วเนี่ย ความเชื่อเรื่องกัปปะนั้นมีอยู่กระจัดกระจายทั่วประเทศญี่ปุ่นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะคิวชู ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันอยู่หลายเรื่องด้วยกัน เช่นที่เขาเล่ากันว่า มีช่างไม้ฝีมือเยี่ยมและมีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งที่มีนามว่า ฮิดาริจินโกโระที่ได้อ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ทำตุ๊กตาไม้ขึ้นมาแล้วก็โยนมันลงไปในแม่น้ำ เลยกลายเป็นกัปปะไปเลย อีกตำนานหนึ่งก็ว่าเจ้ากัปปะนะแต่เดิมทีมันเป็นถึงเทพผู้ดูแลแม่น้ำลำคลอง แต่เมื่อมนุษย์เลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากัปปะก็เลยมีอันต้องตกชั้นตกอันดับโดนลดเลเวล กลายมาเป็นเพียงแค่ภูตผีปีศาจธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละครับ นายท่าน